สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งถือว่ามีการเปิดอย่างเต็มรูปแบบกันแล้วนะครับโดยทางด้านของสวนสัตว์เชียงใหม่ครับเปิดให้บริการเต็มรูปแบบให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับในแบบ New Normal กันแล้วครับ นายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ตรวจความเรียบร้อยของส่วนจัดแสดงซูอควาเรียมภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่ทางด้านขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะเปิดให้บริการสวนสัตว์ในสังกัด หก แห่งทั่วประเทศอย่างเต็มรูปแบบพร้อมกันเพื่อเป็นการสร้างสุขให้กับประชาชนภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยวสู่ safe zone เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
สำหรับการเปิดสวนสัตว์เต็มรูปแบบนะคะของสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะก็ยังคงมีการจำกัดจำนวนผู้เที่ยวชมในแต่ละวันนะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คนพร้อมกำหนดมาตรการการเที่ยวชมค่ะได้แก่การจัดทางเข้าออกทางเดียวจัดพื้นที่การลงทะเบียนอนุญาตให้ผู้อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเข้ามาใช้บริการมีการกำหนดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตรเพิ่มความถี่ค่ะในการทำความสะอาดโดยเฉพาะจุดสัมผัสร่วมจัดให้มีการระบายอากาศที่เพียงพอนะคะมีการติดตั้งแล้วก็ดูแลระบบการหมุนเวียนรวมถึงการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนให้ข้อมูลในแหล่งท่องเที่ยวค่ะและสนับสนุนการบริการชำระเงินที่ปลอดภัยเพื่อเป็นการลดปริมาณการพูดคุยสัมผัสระหว่างผู้ใช้บริการและผู้รับบริการด้วยค่ะ
ครับก็ไป